สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ขิงข่ายามเช้าประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวียดนามเตรียมแซงไทยด้านเศรษฐกิจ สำนักข่าวต่างประเทศระบุว่าเศรษฐกิจเวียดนามมีแนวโน้มจะแซงหน้าประเทศไทยด้านขนาดเศรษฐกิจภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขณะที่ไทยกำลังเผชิญปัญหาการเติบโตค่อนข้างช้าจากปัญหาโครงสร้างและความไม่แน่นอนทางการเมือง ทางด้านเวียดนามมีแรงขับเคลื่อนจากการลงทุนภาครัฐและการเติบโตของภาคบริการ โดยมีเป้าหมายขยายตัวต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อลดช่องว่างกับไทยและขึ้นเป็นรองเพียงอินโดนีเซียและสิงคโปร์ กกล.คาดเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โตต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันหรือกกล.เปิดเผยแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่า จี ดี พี มีโอกาสขยายตัวเพียง หนึ่งจุดหก ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการเติบโตที่ต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษ ภายใต้ของบริบทเศรษฐกิจโลกชะลอตัว เงินบาทแข็ง และแรงกดดันภายในประเทศ เช่นหนี้ครัวเรือนสูง และกำลังซื้อที่อ่อนแอ ซึ่งเป็นสัญญาณชี้ให้เร่งปฏิรูปโครงสร้าง เพื่อสร้างการเติบโตในระยะยาว ยุโรปยืนยันสนับสนุนอธิปไตยกรีนแลนด์ผู้นำยุโรปหลายประเทศร่วมแถลงการสนับสนุนอธิปไตยของกรีนแลนด์และยืนยันสถานะของเกาะในอาร์กติกต้องเป็นการตัดสินใจของชาวกรีนแลนด์เองพร้อมเตรียมแผนตอบโต้หากสหรัฐอเมริกาคุกคามโดยประกาศว่าการใช้กำลังใดๆเพื่อเข้าควบคุมกรีนแลนด์จะส่งผลกระทบความเชื่อมั่นของนาโตและระเบียบระหว่างประเทศ
สวัสดียามเช้าวันพฤหัสบดีค่ะทุกคน ขนมปังกาแฟและแก้วมะแงวนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ใกล้ปลายสัปดาห์แล้วทุกคนสู้ๆนะคะ วันนี้ข่าวสามข่าวคือแบบหนักทั้งสามข่าวเลยนะ <laughs> ต้นปีเราคือมีแต่ข่าวแบบ ก็ยังไงให้กำลังใจทุกคนนะคะ ทั้งช่วงนี้มันช่วงการเปลี่ยนผ่านของหลายๆอย่าง ทั้งกับชีวิตทั้งกับบริษัทเองแล้วก็ประเทศชาตินะคะ ประเทศก็เตรียมเลือกตั้ง แล้วก็บริษัทก็คือก็กำลังวาง direction ของบริษัทว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแบบ เอ๊ยยังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอนว่าไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย insecure ค่ะว่าเออจะไปทางไหนนะจะวางยังไงแล้วกับตัวเองด้วยว่าอยู่ในช่วงที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะปีนี้เราจะไปยังไงนะเราจะไปทางไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลี่คลายและผ่านไปอะค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นแนวทางชัดเจนมากขึ้นน่าจะปลายเดือนมั้งก็ให้กำลังใจนะคะทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะ ไม่ได้สู้คนเดียวทุกคนสู้ด้วยกัน <laughs> ไปค่ะทุกคนแก้วมะแงวแล้วก็กาแฟดำนะคะกับขนมปัง ขอให้เป็นวันที่ดีค่ะเครียดจังเลยวันนี้ ดูวิวดีกว่านี่แล้วฝุ่นก็เยอะนะเจ็บคอมาก